ก็ได้อยู่เสียง
ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ปูกับหลานน้อยครับ วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ มื้อนี้เริ่มปฏิบัติการทำงานแล้วครับ มื้อนี้เข้าห้องทำงานแล้ว มื้อนี้เปิดงานด้วย อ่าศิลปิน ครับที่ท่านรู้จักกันดีนะครับก็อ่าเห็นสายัณห์วันรุ่งครับผม
สวัสดีครับ
สายัณห์วันรุ่งครับผลงานเพลงใหม่ครับ <laughs> ก็
ขอแค่
อ่าขอแค่สี่คนครับเพลงเพลงเพลงใหม่
สี่คน
เป็นเพลงอ่า ฟังแล้ว เบาสมองนะครับฟังแล้วบ่ต้องคิดมากครับเป็นเพลงเบาๆ เพลงฟังสบายๆ อ่าก็ผลงานการเฮ็ดดนตรีของ อ่าผมกำนันแย้มนี่แหละครับ <laughs> กำนันแย้มตอนนี้ เวลาเที่ยงกับยี่สิบแปดนาทีครับ หลังจากใส่เสียงแล้วก็สิว่า สิพากันไป
ซอยจุ
ซอยจุซะก่อน
ฮ่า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 
<laughs> เออยายโตยายโตก็มาให้นั่งเป็นกำลังใจ อ่าสวัสดีครับอันนี้ยายโต
จ้า
ดีแล้วเอ่อ หายดีแล้วเพื่อนน่ะสวยเพื่อนน่ะ จักหน่อยนะบอกไอ้ตามภาษามาเดียวไป ซื้อเนื้อมาไว้ถ้าซอยเดี๋ยวซอยเลย
โอเค โอเค
พริกหอมข้าวคั่วเตรียมพร้อมเลย
อืม อืม
ออกไปนี่จัดการ
โดย
<laughs>
เงียนแล้วบ่มาเดียวบ่อยู่
เงียนแล้ว บ่มีผู้จับกล้องให้ครับ
ฉลองห้าสิบห้าสิบวิว
<laughs> คือบ่เห็นหน้านักร้องเนาะบัดนี้เนาะ
เอาแต่เสียง
เอาแต่เสียงเนาะ เราก็เบิ่งการทำงานของอ่า กำนันแย้มเนาะครับ มื้อนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอกัน ครับลางคนก็ถามมาว่าเออเพิ่นไอ้กำนันแย้มเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังว่าซั่น อันนี้ก็เกี่ยวกับเฮ็ดเฮ็ดเพลงนะครับเฮ็ดเพลงเฮ็ดอ่าดนตรีเฮ็ดเพลง บันทึกเสียง สำหรับศิลปินทั่วไปนะครับก็ มี ศิลปินรุ่นใหญ่ ก็อย่างเช่นอ่า ที่เคยบันทึกเสียงให้ก็ หลายท่านด้วยกันนะครับ ก็สิบ่ขอเอ่ยนามในที่นี้ อันนี้ก็มาเบิ่งการบันทึกเสียงครับแบบสดๆแล้วก็บันทึกเสียงจริงครับแบบจริงๆ ว่าเพลงที่ เราได้ฟังกันอยู่ในท้องตลาดซุมื้อนี้ อ่า เขาผลิตกันจั่งใดเนาะครับ ก็มันก็มีการร้องร้องไปซ่อมไปตัดต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะมาเบิ่งการบันทึกเสียงจริงนะครับ ของสายัณห์วันรุ่งครับเพลงขอแค่สี่คน ซึ่งบ่น่าจะเกิน เร็วๆนี้ครับออกสู่ตลาดติดตามชมกันได้ทาง YouTube Channel เอ่อวันรุ่งมีเดียเนาะ
ครับ
วันรุ่งในช่องวันรุ่งมีเดียแล้วก็อาวโชค อาวโชคเราชื่อว่าช่องหยังช่องของเรา
ช่องเอาโซกก็มี
ช่องช่องอาวโชคซื่อๆเนี่ยครับ
ช่องวันรุ่งมีเดีย
ช่องวันรุ่งมีเดียครับของสายัณห์ วันรุ่งครับผมก็มีหลากหลายศิลปินครับผมอ่าเมื่อนี้ก็มาเบิ่งกัน <coughs> สดๆครับ
เศรษฐกิจบ่ดีจักสิหนีไปอยู่หม่องใด การงานก็บ่มีให้ต้องอดตายอีหลีบ่เฮาส่วนข้าวของก็แพงเงินจักแดงบ่มีเลยเราต้องออกหาเงินซื้อข้าวเลี้ยงลูกเต้าย่านเขาอดตาย
อ่า ฟังเบิ่งครับ
เศรษฐกิจบ่ดีจักสิหนีไปอยู่หม่องใด การงานก็บ่มีให้ต้องอดตายอีหลีบ่เฮาส่วนข้าวของก็แพงเงินจักแดงบ่มีเลยเราต้องออกหาเงินซื้อข้าวเลี้ยงลูกเต้าย่านเขาอดตาย
บ่ทันนิดนึงเนาะ
ครับ
อ่าตั้งหลักใหม่เนาะ
อีกรอบอีกรอบ เศรษฐกิจบ่ดีจักสิหนีไปอยู่หม่องใด การงานก็บ่มีให้ต้องอดตายอีหลีแล้วเฮา
อ่า
ต้องอดตายอีหลี บ่เฮา
เอาใหม่เนาะ
เศรษฐกิจบ่ดีจักสิหนีไปอยู่หม่องใด การงานก็บ่มีให้ต้องอดตายอีหลีบ่เฮาส่วนข้าวของก็แพงเงินจักแดงบ่มีเลยเราต้องออกหาเงินซื้อข้าวเลี้ยงลูกเต้าย่านเขาอดตาย สิเปลี่ยนแนวทางเบิ่งจักวางเป็นหยังบ่สน ข้อยสิขอเป็นโจรออกปล้นเขาบอกสบายสิปล้นเอาแบบพอเพียงมือหนึ่งสิเอาบ่หลาย บ่ขอปล้นผู้ชายย่านเขาฆ่าตายเอาแต่ผู้สาว ใกล้สิจบแล้วก็ได้
ขอขอขอไอ
บ่ขอปล้นผู้ชาย
อ่าตัวอ่าอันนี้เสียงบ่ออกปานใด
ครับ สิเปลี่ยนแนวทาง
สิเปลี่ยนแนวทาง ให้อืมเอาแต่ผู้สาวปล้นปล้นมันจะต่อเลยเด้อ
สิเปลี่ยน ครับ
โอเคเอาสิเปลี่ยนแนวทางเนาะ
เอาเลี้ยงลูกเต้าย่านเขาอดตาย สิเปลี่ยนแนวทางเบิ่งจักวางเป็นหยังบ่สน ข้อยสิขอเป็นโจรออกปล้นเขาบอกสบายสิปล้นเอาแบบพอเพียงมือหนึ่งสิเอาบ่หลาย บ่ขอปล้นผู้ชายย่านเขาฆ่าตายปล้นแต่ผู้สาว ปล้น กังวลนำผู้สาวนั่นปะเนี่ย น้ำจากวัดก่อนนะครับ ตายย่านเขาฆ่าตายปล้นแต่ผู้สาว
เอาเอาสาวสาวหน่อยเดียวเด้อ
ครับ
เออ ยันเขาขาตาย ยันเขาขาตายปนแต่ผู้สาว ปนปนปน โอเค
โจรออกปล้นเขาบอกสบาย สิปล้นเอาแบบพอเพียงมือหนึ่งสิเอาบ่หลาย บ่ขอปล้นผู้ชายย่านเขาฆ่าตายปล้นแต่ผู้สาว
ปนปนปนอ่าเอาไหมนะ
ครับ บ่ทันอีก
ผู้สาวผู้สาวสิหน่อยหรือว่าจะยืด
หืม
หรือว่าจะยืดจะยืดให้ เออผู้สาว ปน
เอาลองว่าเบิ่งก่อนนะจ๊ะ
ลองลองลองว่ามันก่อนนะ
ครับ
แต่ผู้สาวปนปนผู้สาวสาวสิหน่อยลงเนาะ
ไป สิปล้นเอาแบบพอเพียงมือหนึ่งสิเอาบ่หลาย บ่ขอปล้นผู้ชายย่านเขาฆ่าตายปล้นแต่ผู้สาว ปล้นปล้นปล้นสิปล้น
โอเค อ่า
ปล้นปล้นปล้นสิปล้น
เอาเอาเอามองมองมองเข้าอีก
สี่คนก็พอ
อีกรอบเนาะเอากันเนี่ยผู้สาวเอาผู้สาวเมื่อกี้บ่ทันได้มั่นใจครับปานใดอ้าว
ครับ โจรออกปล้นเขาบอกสบาย สิปล้นเอาแบบพอเพียงมือหนึ่งสิเอาบ่หลาย บ่ขอปล้นผู้ชายย่านเขาฆ่าตายปล้นแต่ผู้สาว ปล้นปล้นปล้นสิปล้นสี่คนก็พอห้าหกบ่เอาหรอกหนอแค่สี่ก็พอสุดยอดแล้วเราปล้นแต่ผู้แสบผู้สาวซุ่มเขาหาเงินบ่เศร้า ส่วนผู้แก่ผู้เฒ่าข่อยบ่เอายันบาปกินหัว เศรษฐกิจจังสีปนแค่นี้แค่สี่ก็พอบ่อยากปนหลายหรอกเนาะโอ้ยเสียงไหม
<laughs> จิบน้ำจิบน้ำ งานหลายครับงานก็ไปบ่เซาบ่ได้พักผ่อนบ่ค่อยได้พักผ่อนปานใด ครับผม
เดี๋ยวอยู่ว่าบ่แล้วมันตั้งรองบ่กันซะเตีย
<laughs> แต่เพลงนี้เพลงเพลงเพลงใหม่ก็บ่ทันได้ขึ้นใจปานใดเนาะ
ครับ
มันเป็นเพลงใหม่ก็จั่งซี้ล่ะครับเพลงศิลปินลางคนก็
ขนาดเขียนเอาเองยังร้องบ่ได้
<laughs> มันเป็นเพลงใหม่
เป็นแบบก็พอสุดยอดแล้วเรา คนแก่ผู้แสผู้สาว ซุ่มเขาหาเงินบ่เศร้า ส่วนผู้แก่ผู้เฒ่าข่อยบ่เอายันบาปกินหัว เศรษฐกิจจังสีปนแค่นี้แค่สี่ก็พอบ่อยากปนหลายดอกเนาะปน
โอเค
ได้สำนี้มัน
สี่ก็พออ่ะพอนะ
ได้สำนี้ได้สี่ได้หลายครับ เศรษฐกิจบ่สีปนแค่นี้แค่สี่ก็พอบ่อยากปนหลายดอกเนาะได้สำนี้ได้สี่ได้หลายนี่ละบักจนเพียงพอได้สี่แล้วเนาะยกมือบายบายปนแบบแบบลูกผู้ชายบ่ต้องปนหลายสี่คนกะเศร้า
นั่นบาดนี้เข้าไปป้นป้นป้นไปตัวหลังเนาะ
ครับ ปนปนปนสี่ปนสี่คนก็พอห้าหกบ่เอาหรอกหนอแค่สี่ก็พอสุดยอดแล้วเราคนแก่ผู้แสผู้สาวซุ่มเขาหาเงินบ่เศร้าส่วนผู้แก่ผู้เฒ่าข่อยบ่เอายันบาปกินหัวเศรษฐกิจจังสี่ปนแค่นี้แค่สี่ก็พอบ่อยากปนหลายหรอกหนอได้สำนีได้สี่ได้หลายนี่ละบักจนเพียงพอได้สี่แล้วเนาะยกมือบายบายปนแบบแบบลูกผู้ชายบ่ต้องปนหลายสี่คนก็เศร้าบ่ต้องปนหลายสี่คนก็เศร้า <laughs> แค่นี้ก็พอแล้ว
เอาซ้ำนี่เนาะฟังก่อนเนาะ
ครับ ครับครับ
ฟังมึงก่อนวะ
เอา
ฟังมึงก่อน
นี่แหละ บ่ได้เกินนี่ดอก
ครับผม กะ
เศรษฐกิจบ่ดีจักสิหนีไปอยู่หม่องใด
ฟังมึงครับกะ ขั้นตอนการบันทึกเสียงกะได้
การงาน
ซ้ำนี่แหละครับคือเพลงหนึ่งกะใช้เวลาบันทึกเสียงกะ อ่า บ่น่าจะเกิน สิบนาทีนะครับ <laughs> ประมาณสิบ สิบกว่านาทีก็สำเร็จ แล้วก็เป็นหน้าที่ของ กำนันแย้มต้องมาคอย อ่า มาปรับมาจุนมาแต่งใส่ดนตรีให้สมบูรณ์กว่านี้ครับตอนนี้ยังเป็นดนตรีเอิ้นว่าดนตรี demo เป็นดนตรีที่ยังบ่ได้สมบูรณ์ คือเพียงแต่ว่าเป็นอ่าใกล้ดนตรีนะครับที่เป็นเสียงเบสเสียงกีตาร์หยังต่างๆก็ยังคงเป็นเสียงอ่าเสียงซินก็คือเป็นเสียงของออร์แกนซึ่งยังบ่ได้แม่นดนตรีอ่ากีตาร์สดหรือว่าเบสสดนะครับก็ต้อง มาใส่ใส่สดอีกที่นึงใส่สดอีกที่นึงแล้วก็มีเสียงจูนเสียงให้ balance ให้เข้ากันให้มันกลมกล่อมนะครับ อ่า มื้อนี้เป็นคลิปพิเศษนะจังน้อยเดี๋ยวจะให้มาฟัง ที่บันทึกเสียงไปเรียบร้อยแล้วกับดนตรี demo นะครับมื้อนี้ ที่ร้องไปเมื่อกี้นี่แหละครับ แล้วก็มี สิมีเว้าข้างหน้าครับมีอ่าวโชคเพิ่นมาเว้าไว้แล้วตั้งแต่มือมาใส่ไก่นะครับ แต่ที่ฟังจบ จบอ่า จบเพลงแบบจบเพลงนะครับความยาวของเพลงนี้ก็สิอยู่เวลา อ่าสี่นาทีครึ่งครับผม
ห่วยอ้ายเฮ็ดหยังในห้องน้ำโดนแท้ก่อนเดี๋ยวนี้ฮู้บ่ว่าคนปวดถ่ายน่ะ
ปวดก็อดเอาทีบ่จักสิว่าคนล่างปืนอยู่นี่
ห่วยล่างปืนยังได้ไปหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครัวจับหน่อยตำรวจก็จับอ้ายดอกนั่น
เฮ้ยสิจับจังไดปืนน้ำมือซื้อเนาะ
โอ้ปืนน้ำสิล่างไปเฮ็ดหยังก่อน
อุ้ยล่างไปหาปนตัว บ่เบิ่งติเศรษฐกิจจังซี่การงานก็บ่มีอยู่นี่ออกหาปนกินตัว
ห่วยไปปล้นกินกับแม่นอยู่แล้วระวังเขาฆ่าตายเด้อนั่น
เฮ้ยสิฆ่าตายจังไดเฮาก็จะไปปล้นที่ซุ่มผู้ชาย ปล้นแม่ยาแม่ยิ่งปล้นพออยู่พอกินนี่นะ
โอ้ปล้นผู้ยาผู้หญิงผู้เขามีแห้งหน่อย
เออ
เอาคือบ่ปล้นผู้เฒ่าไปจังซั่น
เว้ยปล้นผู้เฒ่าก็บาปตัวเนาะ
เออ
ปล้นซุ่มผู้แสผู้สาวซุ่มเขาเฮ็ดการเฮ็ดงานซุ่มหาเงินเก่งๆนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันก็ผิดคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> ผิดจังได้ข้อยก็ให้เขาเซ็นอนุญาตให้สักก่อนข้อยจังปล้นเนาะปล้นก็ปล้นเอาบ่หลายซำเด้ปล้นจักผู้ละเศร้า
เคยง่วงนอน ทาปู ครับผม สายัณห์วันรุ่ง
เตรียมเงินทอนไปพร้อมพุ่นเด้เดี๋ยวนี้ครับแล้ว
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงครับ
โอ้ยคันปล้นหน่อยปานนั้นก็คือบ่ไปหาขอทานเอาหั่น
แล้วแล้วแล้วมื้อนี้
<laughs> ครับผม
ขอทานเขาก็สิว่าให้ตัวเขาก็สิด่าตัวเบิ่งตีนเบิ่งมือก็มีมาหา
<laughs> ใส่เสียงจริง ครับ
อืม
ขอทานเขาสิว่า
อีกบ่หลายมื้อได้ฟังครับ
มันบ่สมศักดิ์ศรีปล้นเอา
<laughs>
โอ้ปล้นเอา
อือ
ครับผม
ห่วยสิปล้นหลายปานใดจังค่อยสิพออยู่พอกินได้
สี่คนพอแล้ว
ครับก็มา
ปล้นสี่คน
ฟังเพลงครับ
เออ
โอ้ยเออส่งคือไอ้คันมันดีบอกในเด้อสิได้ไปเฮ็ดนำ
เฮ้ยฮะล่ะเตรียมปืนล้างปืนไว้เป็นหยังเจ้า
เดี๋ยวสิเข้าไปล้างปืนไว้ท่า
อืมสิพาเฮ็ด
เออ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 
ภาพแน่นอนเถอะอาจารย์ เศรษฐกิจบ่ดีจักสิหนีไปอยู่หม่องใด การงานก็บ่มีให้ต้องอดตายอีหลีบ่เฮาส่วนข้าวของก็แพงเงินจักแดงบ่มีเลยเราต้องออกหาเงินซื้อเขาเลี้ยงลูกเต้าย่านเขาอดตาย สิเปลี่ยนแนวทางเบิ่งจักวางเป็นหยังบ่สน ข่อยสิขอเป็นโจรออกปล้นเขาบอกสบายสิปล้นเอาแบบพอเพียงมือหนึ่งสิเอาบ่หลาย บ่ขอปล้นผู้ชายย่านเขาขาตายปล้นแต่ผู้สาว ปล้นปล้นปล้นสิปล้นสี่คนก็พอห้าหกบ่เอาหรอกหนอแค่สี่ก็พอสุดยอดแล้วเราปล้นแต่ผู้แสบผู้สาวซุ่มเขาหาเงินบ่เศร้า ส่วนผู้แก่ผู้เฒ่าข่อยบ่เอายันบาปกินหัว เศรษฐกิจจังสีปล้นแค่นี้แค่สี่ก็พอบ่อยากปล้นหลายหรอกนอได้สำนีได้สี่ได้หลายนี่ละปักจนเพียงพอได้สี่แล้วนอยกมือบายบายปล้นแบบแบบลูกผู้ชายบ่ต้องปล้นหลายสี่คนก็เศร้า
สบายสบายบ่ได้ซีเรียส
บ่ได้ก็เฮ็ดไหม ปนปนปนสิปนสี่คนก็พอห้าหกบ่เอาหรอกหนอแค่สี่ก็พอสุดยอดแล้วเราปนแค่ผู้แสบผู้สาวซุ่มเขาหาเงินบ่เศร้า
แหลมแหลมมาไทยให้
ส่วนผู้แก่ผู้เฒ่า
เอาต้องทายมันโดน
ข่อยบ่เอายันบาปกินหัว
มันนั่งได้
เศรษฐกิจจังสีปนแค่นี้แค่สี่ก็พอบ่อยากปนหลายหรอกหนอ
ก็ต้องเรียนน้ำ
จัดเต็มแล้ว
ได้สำนีได้สี่ได้หลาย
เบาๆเนาะ
ครับ
นี่ละปักจนเพียงพอได้สี่แล้วน้อยยกมือบายบาย
คือปล้นแหนบ่ได้ปล้นจักเทียนะ
ปนแบบแบบลูกผู้ชายบ่ต้องปนหลายสี่คนกะเศร้า
ปล้นผู้แรกให้เขาเซ็น
บ่ต้องปนหลาย สี่คนก็
บ่มีเงินทอนก็แล่นหา
ดา ว
แลกเงินทอนจังซี่นะ ไปแลกน้ำตำรวจแลกน้ำ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ไปเลย
คนเดียวเห็นแต่ทั้งหลังผมคิดไว้ได้นี่ ง่วงมาแม่นกระเทยอีหยังสินะเป็นหน้าบักเอ็ดดี้จังซี่นะ อันผู้สาวพอห่วงมาแล้วแล่นเลยนะ
ครับผมก็จบไป สำหรับอ่าคลิปพิเศษนี่ครับ
ไปไป
อ่า
มามาสิพาไปหาปูเร็วๆไป
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับก็นี่ก็มาเบิ่งห้องอ่าทำงานของ
แม่ได้ล่ะ
กำนันแย้มนะครับ หรือในนามอ่า อ่าที่ศิลปินรู้จักกันก็คือ
เก็บมากูแล้ว
อ่าสัมฤทธิ์ ภักดีศรีธรนะครับชื่อจริง นามจริง <laughs> สัมฤทธิ์ ภักดีศรีธร ที่กำนันแย้มก็คนว่าอิหยังกันนะครับช่วงที่นาคี ก็เลยก็เลยมาจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นกำนันแย้มครับผม ก็บ่เป็นหยัง <laughs> ครับสำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ